ข่าวประจำรายการวันนี้นะครับ หนีไม่พ้นครับเรื่อง เยาวชน กลุ่มเด็กนักเรียนเลว ท่านอาจจะแปลกใจเอ๊ะทำไมเรียกนักเรียนเลว เขาพยายามจะสะท้อนให้เห็นว่าพวกครูที่เห็นเด็กเนี่ย ที่มีความเห็นต่างจากครูไม่ว่าจะทางวิชาการหรือความเห็นทางสังคมหรือว่าความเห็นทางระเบียบวินัยเรื่องผมนะครับเรื่องการลงโทษด้วยการตีเรื่องการใช้วัฒนธรรมกดขี่ให้หมอบกราบ เป็นนักเรียนเลว ซึ่งผมว่า วันนี้นักเรียนที่เขามีความเห็นเป็นอิสระเช่นนี้มีความเห็นทางการเมืองสังคมเก่งอย่างนี้เนี่ยเป็นนักเรียนดีนะครับ แต่ว่าสังคมไทยไปประณามเขาว่าเลวเขาเลยใช้ชื่อนี้เลยอ้าวมึงว่ากูเลวกูจะเป็นอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าตะแบงกัน วันนี้มีการชุมนุมกันที่หน้ากระทรวง ผมเห็นป้ายเขาก็แหมชื่นใจดีเหลือเกินนะ นี่คือสะท้อนให้เห็นถึงวุฒิภาวะทางการเมืองของเขาว่าเขาเข้าใจสถานการณ์ดียิ่ง ภาษาที่บอก shut down dictatorship ถ้าใครไปดูข่าวนะครับรายละเอียดท่านไปดูเองผมไม่ต้องมา อธิบายเพราะท่านเห็นเองอยู่แล้ว เขาจะมีป้าย shut down Bangkok ก่อนด้วยนะ ดังนั้นมี shut down Bangkok มาเปิดก่อนแล้วเขาบอกเป็นเกินเปิดผิดภาพต้องเป็น shut down dictatorship เขาด่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา คุณณัฐพลทีปสุวรรณ ที่ก่อจลาจลปิดกรุงเทพ แล้วมาเป็นรัฐมนตรีดังนั้นนี่คืออานิสงส์ความเลวร้าย การกระทำที่เป็นผลแห่งกรรมครับ ที่ผมบอกว่าต่อเนื่องตั้งแต่19กันยา การยึดอำนาจ19กันยา49ก่อจลาจลโดยกลุ่มพันธมิตรปิดกรุงเทพแล้วก็มาก่อจลาจลโดยพรรคประชาธิปัตย์กับกปปส.แล้วก็ได้ดิบได้ดีมีอำนาจ เป็นบาปกรรมที่เด็ก เขารับไม่ได้ แล้วเขากำลังทำตัวเป็นยมทูตกำลังมาลงโทษคุณ พวกเผด็จการเขาเลยขึ้นป้ายว่า Shut down dictatorship วันนี้เป็นการมาพบกับรัฐมนตรีอีก แล้วปรากฏว่า รัฐมนตรีก็ทำยึกยึกยักยักครับ ผมจะให้ท่านดูภาพหน่อยนะครับ ทำยึกยึกยักยักจะมาพบหรือไม่ก็ไม่รู้ ครั้งแรกๆก็บอกจะมาพบแล้วก็ไม่มานะครับ แล้ว พอเสร็จแล้วก็มา ผมก็เอาข่าวนี้มาให้ท่านดูว่ายึกยึกยักยักจริงๆนะผมไม่ได้กล่าวหานะ แล้วก็มีการโจมตีเด็กว่า รัฐมนตรีศึกษาชี้นักเรียนเลวไล่รัฐมนตรีให้ลาออกคือการคุกคาม แกพูดอย่างนั้นจริงๆครับ คนเขาก็เลยด่ากลับว่าเอาแล้วที่แกไปเป่านกหวีดแล้วก่อจลาจลปิดกรุงเทพร้ายแรงเป็นความผิดกฎหมายนั้นอันนั้นไม่ใช่คุกคามประชาธิปไตยเหรอ ไม่ใช่เป็นการสนับสนุนเผด็จการหรือ ผมก็ว่าเอ๊ะนายคนนี้มันไปไม่เป็นนะไอ้ณัฐพลเนี่ย คิดยังไงว่าจะมาเจอกับเด็ก เจอก็แพ้ครับ ไม่ใช่แพ้เพราะวาทศิลป์ แต่ว่าแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือว่า วุฒิภาวะของคุณเป็นรัฐมนตรีและคุณมาเจอกับเด็ก เริ่มต้นก็ติดลบแล้วครับ ยิ่งมาโต้กันนี่ยิ่งไปใหญ่ผมดูข่าวแล้วติดลบจริงๆไปเลย นักเรียนเขาก็เก่งครับ เขาก็ทำว่าปีของชำร่วยมอบให้ผู้ใหญ่ เป็นประเพณีครับเจอผู้ใหญ่ต้องให้ของชำร่วยแต่ของชำร่วยของเขาเป็นอย่างนี้ครับ มีข้าวเกรียบกุ้งปูไทยครับ ไอ้นายณัฐพลพอได้เห็นข้าวเกรียบกุ้งปูไทยก็ผวาเลยสิปูยิ่งลักษณ์ไง <laughs> ทุกอย่างเป็นสัญลักษณ์ทั้งนั้นครับนักเรียนเลวมอบของที่ระลึกให้ณัฐพลขนมปูไทย ซ่าริมน้ำกะทิ นกหวีด44อัน มาตรา44เห็นไหม อย่าไปบอกว่าโอ้โหใครมาเสี้ยมเด็กเขาคิดได้เองประยุทธ์เอ้ย นะครับ เนี่ยครับ รายละเอียดผมไม่ต้องมาบอก นะครับท่านไปดูเอาข่าวในประเทศไทย แต่ว่า นายณัฐพลนั้นพยายามจะบอก สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่า เรื่องที่เด็กเรียกร้อง ว่าให้เปิดเสรีภาพในโรงเรียน มีการข่มขู่ โดยครู ต่อนักเรียนนายณัฐพลบอกว่าไม่มีฮะ มีเป็นส่วนน้อย แล้วไม่ได้ตามตาเลยราชินีเนี่ยนะ โรงเรียนราชินีเนี่ยนะ ไม่ได้ตามตาเลย โรงเรียนที่เชียงใหม่ไม่ได้ตามตาเลยที่อีสานที่มหาสารคามเป็นข่าว เรื่องนี้ที่ผมต้องเอาเรื่องนี้มาเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่า โครงสร้างของ การศึกษาไทยมันเป็นเผด็จการ ผมเคยพูดเรื่องนี้หลายครั้งและครั้งล่าสุดผมก็บอกว่าราชสำนักควบคุม กำหนดหลักสูตรการศึกษามา40กว่าปีแล้วจากคำ พระราชดำรัสของ สมเด็จพระเทพเอง ผมเคยมาพูดกับท่านแล้วไปดูเถอะครับคลิปเก่า แล้ววันนี้มันมีข่าวที่สำคัญที่สุดที่ต้องพูดกับท่าน นั่นก็คือ ครูโรงเรียนหนึ่งอ่านหนังสือพิมพ์แล้วผมก็แปลกใจหนังสือพิมพ์ไม่ยอมบอกว่าโรงเรียนอะไรชื่อครูอะไร บอกแต่ที่จังหวัดอุบลเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ไม่รู้จะมาอายอะไรหรือจะมาปกปิด ครูที่กระทำผิดกฎหมายโรงเรียนที่มันห่วยห่วยอย่างนี้เนี่ยปิดไว้ทำไมครับ เนี่ยครับหนังสือพิมพ์ข่าวสด ทุกฉบับครับไม่เปิดเผยข้อมูล เปิดแต่ข้อมูลกว้างๆแต่ไม่ระบุว่าโรงเรียนอะไร ในเมื่อคุณทำอย่างนี้ ก็ไปเปิดซะเลยไม่ดีเหรอ วิจารณ์สนั่นครูโรงเรียนดังด่ากราดนักเรียนว่าโง่สั่งทำโทษให้ยกเก้าอี้เอาไว้บนหัว เอ๊ะ ท่านเห็นภาพเนาะ เอาให้ดูอีกทีครับ ไอ้ภาพอย่างนี้เนี่ยท่านลองคิดดูสิครับ การลงโทษอย่างนี้เอาละนักเรียนจะผิดจะถูกครูจะอ้างว่ามีสิทธิ์ในการลงโทษ หรือว่ามี อำนาจในการที่จะทำได้เอาแล้วแต่เธอจะอ้าง แต่ว่าไอ้การเอาเก้าอี้ยกไว้บนหัว เทินหัวโทษอย่างนี้ มันถูกต้องเหรอครับ คุณณัฐพลครับ คุณเคยไล่ออกหรือคุณเคยเรียกผู้อำนวยการโรงเรียนตั้งกรรมการสอบสักโรงเรียนไหมที่กระทำต่อละเมิดสิทธิของเด็กอย่างนี้ ผมจะบอกท่านว่าโรงเรียนนี้ไม่ใช่โรงเรียนเดียวนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี มันเป็นวัฒนธรรมพื้นฐานของทุกโรงเรียนที่ครูมีอำนาจ เหนือเด็กและจะลงโทษเด็กอย่างนี้ครับ แล้วคุณจะไปปิดกั้นมันทำไมเนี่ยผมยังนึกไม่ออก ไปปกปักรักษาโรงเรียนพวกนี้ไว้ทำไมปกปักรักษาครูประเภทนี้ไว้ทำไม ผมเลยถือโอกาสเปิดชื่อครูเลยครับ ครูประเภทนี้ควรจะต้องถูกเปิดเผย ครูข่มขืนเด็กก็เหมือนกันครับบางทีไม่เปิดชื่อเอ๊ะแปลกครับสื่อเมืองไทยนี่แปลกมาก แต่สื่อสุนัยไม่ ปิดนะครับ โรงเรียนนี้ชื่อโรงเรียนเบญจมมหาราชครับ โรงเรียนเบญจมมหาราช เอาซะอีกทีหนึ่ง อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการชื่อ นพรัตน์ทองแดงเกษียณเดือนกันยายนนี้ครับเกษียณอายุดีไหมครับ นักเรียนที่ถูกทำโทษนี้คือห้องม 4/7 ครูที่ทำโทษเด็กคนนี้ชื่อนายอุทัยครับ เอากันให้ตรงๆอย่างนี้เนาะ ชื่อนายอุทัย เอาสุนัยหูกว้างตากว้างนะมีสสอยู่ทุกจังหวัดนะเก็บข้อมูลได้หมดแล้วครับ ดังนั้นสิ่งที่นายณัฐพลพูดก็เห็นชัดเจนว่านี่มันคือการโกหก เด็กเขาก็ซัดเอา แล้วปรากฏว่า วันนี้เด็กเขาก็ย้อนผู้ใหญ่ได้ดี เมื่อคุณเรียกว่าฉันเลวฉันก็จะเป็นนักเรียนเลว แล้วผู้ใหญ่ที่ดีเป็นยังไงล่ะครับ เขาก็จำได้ไหมครับเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่ที่ประการหนึ่งรักษา รักศาสนาพระมหากษัตริย์อะไรต่างๆเนี่ย10 ประการ ฟังแล้วก็แหมมันโฆษณาด้านเดียวแต่สุดท้ายก็คือบีบให้เด็กเชื่ออย่างนี้ วันนี้มันถึงเป็นเรื่องที่เด็กเขารับไม่ได้ เพราะสิ่งที่ครูทำเนี่ย ให้ก้มกราบอย่างนี้ลงโทษอย่างนี้พอมองย้อนกลับมาข่าว2 ทุ่มมันเหมือนกันเลยนี่ เขาก็เลยรู้ว่าระบบมันเป็นผลจากระบบเผด็จการ เขาก็ออกมาต่อต้านกันดังนั้นวันนี้ที่ท่านเห็นเด็กอย่าไปโกรธอย่าไปว่าไอ้สื่อบางฉบับพยายามจะใส่ร้ายนั้นขอให้พี่น้องประชาชนรับทราบเถอะครับว่านี่คือเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้ว เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เกิดจากเจตนาของเด็ก แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากผลของระบบนี้มันทำให้บ้านเมืองทรุดโทรมหมด จนกระทั่งเด็กเองก็รับไม่ไหว เขาก็เลยมาเสนอว่าผู้ใหญ่ดีเนี่ยเป็นอย่างไร ไอเด็กดีเนี่ยมีแล้วแต่เคยมีสอนผู้ใหญ่บ้างไหมผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดีหนึ่งต้องทำอะไรเขาขึ้นป้ายไว้เลยครับ อ่านได้ความอย่างนี้นะครับผู้ใหญ่ดี10 ประการนี่1เปิดกว้างศาสนาเรียนแบบเลยไหม2รู้ค่าคนด้วยกัน3มีวิจารณญาณ4วาจาไม่แดกดันเหยียดหยาม5คิดทำด้วยเหตุผล6ให้เคารพคนมองต่าง เด็กเขียนดีซะเลยนะ7วางใจให้เป็นกลางฟังผู้น้อยดูบ้างอย่าเพิ่งรีบไปค้าน8มีอัตตาจงขจัด9อย่าจำกัดประสบการณ์เรียนรู้โลกใหม่ไพศาลให้เท่าทันการนานาชาติพัฒนา10ทำตนให้น่าเอาอย่างหัดขอโทษบ้างจะไม่สร้างแต่ปัญหาผู้ใหญ่สมัยชาติพัฒนาร่วมจับมือเด็กพาชาติไทยเจริญ <laughs> ผมว่าแม่ย้อนได้เจ็บดีจริงๆลูกหลานเอ้ยทำดีครับ อันนี้เป็นเพลงที่ เอามาจาก เพลงหน้าที่เด็กประพันธ์เนื้อร้องโดยนายชอุ่มปัญจพันธ์และทำนองโดยครูเอื้อสุนทรสนาน ส่วนไอ้ผู้ใหญ่ดีนี่เด็กประพันธ์เองครับ เอานะฮะ ผมให้ท่านดูรูป เด็กที่เขาชุมนุมกันอยู่ขณะนี้ นะครับ เป็นการรีวิวสั้นๆไม่ต้องใช้โทรทัศน์นะครับเดี๋ยวจะหาไปเอาคลิปของ ช่องนั้นช่องนี้มาเดี๋ยวจะถูกแบนอีก นี่ครับ ให้ท่านได้ดูภาพ นี่คือภาพสองโฆษก คนเก่งนะครับ ที่ขึ้นมา บนเวที เป็นผู้ดำเนินรายการ นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ ให้ท่านดูอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวจะมีภาพเด็ดๆให้ท่านดูว่าไอ้ผู้ใหญ่แบบนี้นะมันใช้ไม่ได้ มีภาพประจานด้วยครับ เด็กเอานี่เอารูปไล่ไปตามลำดับเลยนะครับ มีภาพ มีผ้าขาว ผูกโบ นี่เป็นปัญหาใหญ่ของเด็กนักเรียน นะครับบอกให้มันจบที่รุ่นเรา คือเด็กนักเรียนเนี่ย วันนี้กับเด็กนักเรียนเมื่อ50 ปีที่นายประยุทธ์มันยังแก้ผ้า วิ่งอาบน้ำฝนอยู่เนี่ยนะครับ <coughs> มันต่างกันแล้วครับเด็กเดี๋ยวนี้โตขึ้นเร็วกว่าเดิม ถ้าคุณยอมรับว่าพัฒนาการของเด็กเดี๋ยวนี้เร็วขึ้นกว่าเดิมลูกหลานของท่านวันนี้ครับ2 ขวบเนี่ยนะครับพูดได้แล้วเด็กเดี๋ยวนี้ โอ้โห เด็กไทยรุ่นผมรุ่นเรารุ่นเบบี้บูมนี่2 ขวบยังไม่ได้พูดเลย บางคน4 ขวบยังพูดไม่ได้ เดี๋ยวนี้เด็กเล็กๆพูดได้แล้ว ถามว่าเพราะอะไร มีสภาพแวดล้อมโทรทัศน์เครื่องเล่นต่างๆมันกระตุ้นการเรียนรู้ได้เร็วขึ้น และที่สำคัญ อาหารการกินที่พ่อแม่รู้จักสุขลักษณะเวลาท้องนี่มีอาหารเพื่อจะให้ลูกเนี่ยแข็งแรงเนี่ยมันทำให้การคลอดของเด็กออกมาเนี่ยพัฒนาเร็วขึ้นเป็นอย่างนี้ทั่วโลก อ้าวแล้วเด็กพัฒนาเร็วแล้ว คุณจะเล่นมาบีบบังคับ ให้เด็ก เหมือน50 ปีที่แล้วยังไงปั้นดินเหนียวเล่นวัวเล่นควายได้ยังไง เขาก็อยากสวยอยากงาม การอยากสวยอยากงามมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ไม่ใช่เป็นความเลวร้ายที่เด็กจะมาเป็นนะครับ ดังนั้นไอ้ความอยากสวยอยากงามคุณก็ไปตัดผมเขามีระเบียบต้องตัดผมให้ต้องให้สั้นเหนือหูเด็กไทยต้อง หัวเกรียน แล้ววันนี้เป็นยังไงครับเอาตำรวจซะหัวเกรียนหมดเลยทหารหัวเกรียนหมดเลย สั่งการให้เกรียนหมดเลย มันใช่อันเดียวกันไหมล่ะครับ บางคนเป็นทหารอายุ60จะเกษียณแล้วก็ต้องตัดเกรียน บางคนเป็นทหารเกษียณอายุแล้ว65 70วันนี้ ถ้าอยากจะแต่งชุดทหารต้องตัดเกรียนครับ ไม่ตัดเกรียนห้ามแต่งนะ ถูกลงโทษได้ทหารนี่เขายังลงโทษได้นะครับเขาถือเป็นทหารกองหนุนยังถูกเล่นงานได้อีก ทำกันได้ถึงขนาดนั้นเด็กเขาก็เข้าใจว่าอ๋อไอ้คำสั่งอย่างนี้มาถึงฉันด้วยเหรอสิวะ เอาเนี่ยเอาผมให้ดูรูปเขาถ่ายมาก็โชว์กันหน่อยครับเป็นพวงหลีด ที่เด็กนักเรียนเขาบรรจงสะท้อนให้เห็นถึง เชิงสัญลักษณ์นะครับ สตรีจอมไม่ทนเผด็จการ นี่ชนราช เป็นพวงหรีดต่างๆที่เขามามอบไว้วางไว้ที่ กระทรวงศึกษาวันนี้ แล้วนี่คือบรรยากาศนะครับดูภาพการชุมนุมเต็มเลยครับนี่สดๆครับ เอาภาพแห้งๆมาให้ท่านดูกันแล้วกันนะครับ ภาพชูมือผูกข้อมือ ผ้าสีขาวเต็มหน้ากระทรวงศึกษา เอาอีกภาพนะฮะ หนูไม่ได้ชังชาติหนูชังเผด็จการ you know ทัศนคติไม่ได้วัดกันที่อายุนี่เขาขึ้นป้ายกันครับเขียนการแสดงออก นี่คือการระบายออกของเขาที่ถูกกดขี่มายาวนาน นี่ครับภาพเห็นชัดๆครับไม่ใช่นิดหน่อยนะครับคุณประยุทธ์ ส่งให้ถึงเยอรมันด้วยนะครับจะได้รู้ว่าบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลง การกดขี่นั้นทำให้เกิดแรงต้านนะครับ นี่ก็อีกภาพหนึ่งครับ ใครที่อยู่ต่างประเทศจะได้เห็นนะครับ บางทีบางคนไม่ได้ติดตามก็ถือโอกาสดู Sunai TV Sunaiแฟนคลับ ก็ได้รับสถานการณ์ได้อย่างดี เสร็จเรียบร้อยแล้วมีชุดประกอบผู้ใหญ่ดีครับ เป็นชุดที่ บุคคลในทางสังคมเป็นสวครับเป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้วที่ไปบอกว่าเด็กไม่มีระเบียบเด็กต้องปรับปรุงเด็กต้องเรียนรู้วิทยาศาสตร์และดูไอ้ผู้ใหญ่สิครับ พิธีไหว้ครูครับคนบ้าๆบอๆเป็นร่างทรงครับ แล้วนางคนนี้ ดันไปไหว้ไอ้หมอนี่ด้วยครับ เป็นยังไงครับ นางคนนี้ <laughs> จำได้นะครับคุณเธอก็คือคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ ไปอยู่ในพิธีไหว้ครูในวันที่4ที่ถึงที่6กันยายน 2563 ปีนี้นะครับที่บ้านบุญสนานทวดเขี้ยวเพชร ไอ้พวกนี้เข้าทรงครับ วันที่4จนถึงวันที่6ทำอะไรบ้างมีการแจกวัตถุมงคลเขี้ยวทวดเขี้ยวเพชรฟรี มีลำวงเวียนครก เอากับเขาได้เนาะ ภาพนี้ภาพโฆษณาขอเชิญร่วมงานแล้วเอาภาพคุณหญิงซึ่งเป็นสวซึ่งเป็นแบบอย่างที่บอกว่าที่ชอบวิจารณ์เด็กอะครับ ผมบอก มันก็กระอักกระอ่วนดีเหมือนกันนะผู้ใหญ่ไทย แล้วนี่คือบรรยากาศ ไม่ใช่เอาภาพคุณหญิงไปขึ้นป้ายโฆษณาเท่านั้นครับ เอาภาพคนที่ขึ้นชื่อว่าคุณหญิงนี่ไปนั่งอยู่ใน งานไหว้คนทรงด้วยครับนี่ครับ ท่านเห็นนะฮะนี่เป็นภาพประกอบจริงเลยครับอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ ไม่ใช่เอาไปขึ้นป้ายแล้วฉันไม่ได้ไปอย่ามาปฏิเสธนั้นยัง ยายคุณหญิงพรทิพย์ เหมือนว่าแกก็คล้ายๆผีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มีภาพยายคุณหญิงพรทิพย์นี่ถ่ายคู่กับคนทรงอีกครับนี่ครับ นี่ตกลงที่จะให้เด็กคิดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์แล้วครับ เป็นคนนี่เป็นกรรมาธิการศึกษาด้วยหรือเปล่าครับคุณพรทิพย์ ของวุฒิสภานี่ครับถ่ายคู่พิเศษเลยครับกับคนทรงครับโอ้โหเคารพมากเลยพรทิพย์เอ้ย ผมว่ามัน เข้าใจได้ดีนะฮะ ข่าวใหญ่วันนี้มันมีสองข่าวที่จะต้องคุยกับท่านนะครับ ก็คือข่าวเรื่องของเด็ก นักเรียนครับ ที่กำลังแสดงบทบาทต่อต้านการกดขี่ทางวัฒนธรรมการกดขี่ทางระเบียบวินัยในโรงเรียนไปเผชิญหน้ากับ รัฐมนตรีศึกษา ข่าวใหญ่อีกอันหนึ่งคือ ต้องพูดถึงคือข่าวใหญ่เรื่อง กองทัพเรือ ซื้อเรือดำน้ำ ไม่ใช่ข่าวเก่านะครับ แต่เป็นข่าวใหม่คือกองทัพเรือฟ้อง นะครับฟ้องสส ยุทธพงศ์ครับสสพรรคเพื่อไทย ที่มาเปิดเผยว่าการซื้อนี้ไม่ใช่ G2G ครับเป็นเอกชนจีนกับนายหน้าไทยชื่อนายตี เดี๋ยวผมจะหาเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดมาบอกกับท่านอีกครับในตีนี่ชื่อจริงชื่ออะไรแต่วันนี้มันเร็วฮะ หาไม่ทัน <laughs> ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับ ปรากฏทหารเรือโกรธมากครับทำการฟ้องเลย ท่านคงจะทราบข่าวแล้วแต่สิ่งที่ผมจะพูดกับท่านข่าวที่ขาดหายไปในประเทศไทยเดี๋ยวผมจะบอกกับท่านครับ ทหารเรือเอาคืนปม G2G เก้แจ้งจับยุทธพงศ์ เอาเลยครับแจ้งเลยจับเลย นี่คือความโง่ของ ทหารไทย ที่ก้าวไม่ทันเกมการเมือง แล้ววันนี้ตัวเองเนี่ย ติดลบอยู่แล้วกำลังประจานตัวเองหนักยิ่งขึ้นเรื่องข่าวเรือดำน้ำน่าจะจบก็ไม่จบครับสนุกกันใหญ่เดลินิวจัดซื้อเรือดำน้ำเดือดกองทัพเรือเอาผิดโจ้ยุทธพงศ์เอาเลยครับ ด้วยความยินดีนะครับขอบพระคุณกองทัพเรือนะครับ ที่ทำให้คุณโจ้โด่งดังหนักขึ้นไปอีกนะครับ มติชนลงทุกฉบับเลยครับ แม่เป็นสสนี่ได้เป็นข่าวขนาดนี้นี่เสียงเต็มเลยครับที่พื้นที่ แจ้งกองปราบ พิษแฉซื้อเรือดำน้ำทหารเรือฟ้องสสโจ้มิน นี่มติชนนะฮะ บังเอิญมติชนมีข่าวข้างบนด้วยนะครับม็อบฮือบุ ผูกโบขาวคุก ขังอานนท์ไหมที่ผมพูดไปแล้วในเบรกหนึ่ง มติชนก็ลงข่าว ข่าวสดก็ลงข่าวเป็นหัวข่าวใหญ่ทุกฉบับเรื่องการแจ้ง ความจับสสยุทธพงศ์ข้อหาอะไรครับ โถข้อหาหมิ่นประมาท คนที่ไปยุนี่มันคงไม่ได้ดูรายละเอียดมั้ง ข้อหาหมิ่นประมาทนี่การติชมเพื่อความเป็นธรรมในหน้าที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรวิจารณ์เรื่องนี้เปิดโปงการซื้อโดยไม่ชอบมีการทุจริตกันยังไง เอาเถอะครับฟ้องได้ แต่ว่าทหารเรืออาจจะคิดว่าศาลเป็นของเรา จะได้ลงโทษมันเพราะตอนหลังนี่ศาลก็ตั้งท่านะ พลาดปั๊บฟันเลยครับเอาเข้าคุกโทษจำคุกไม่รอลงอาญาซึ่งประหลาดที่สุดครับ ในอดีตนี้ศาลไม่เคยลงโทษเรื่องสส วิจารณ์รัฐมนตรีวิจารณ์หน่วยราชการต่างๆ เรื่องการทุจริต ถ้ามีโทษก็แค่รอเดี๋ยวนี้เอาจริงๆเอาไม่เป็นไร แต่ผมกำลังจะบอกกับท่านให้เห็นว่าการคิดอย่างนี้ คิดว่าจะเอากฎหมายมาจัดการเนี่ย เป็นวิธีคิดของเผด็จการ ซึ่งมองไม่เห็นว่า งานการเมืองเป็นอย่างไร วันนี้ ว่ากันจริงๆในหัวใจของผู้แทนเขาไม่อยากให้เรื่องซื้อเรือดำน้ำมันเงียบครับ แต่ว่าข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยครับถ้าลงซ้ำๆนี่มันไม่เป็นข่าวแล้วนะครับ เขาเรียกว่าต้องไต่บันไดข่าวเรื่อยๆวันนี้ทหารเรือแสดงความโง่ไปฟ้องศาลทำให้เรื่องเรือดำน้ำไต่บันไดข่าวได้เรื่อยๆอีกครับอีกยาว <laughs> เรื่องนี้วิธีคิดของทหารสะท้อนออกที่นายประยุทธ์เหมือนกับเรื่องลูกสาวอะครับ เอาทนายไปแจ้งความจับเลย ใครบอกว่าลูกสาวมีเงินมีทองใครบอกว่าลูกสาวเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แจ้งความจับเลยเอาเลยครับ มันก็เหมือนกับอีกหลายๆเรื่องที่คุณประยุทธ์กำลังจะใช้กฎหมายเพื่อจะปิดกั้นการชุมนุม19 กันยา โดย ให้ตำรวจไปจัดการเรียกร้องถอนประกันให้หมด แล้วเอาเข้าคุกส่งศาลศาลก็ปั๊มตาจัดการให้มีโทรศัพท์รายงานเข้ามาใน ห้องบัลลังก์อย่างที่ผมบอกท่านไปแล้วในเบรก2เอาเลยครับ นี่คือวิธีการคิด แบบเผด็จการท่านต้องเข้าใจนะครับว่า วันที่ผมเป็นรัฐบาล วันที่เราเคยเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ ชีวิตทางการเมืองที่เราผ่านมานั้น บางเรื่องการแก้ไขปัญหาด้วยเอากฎหมายไปเล่นงานฝ่ายตรงข้ามนั้น ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องครับ และประสบความสำเร็จน้อยมาก เรื่องนี้ บทเรียนตอนที่ผมเป็นเลขาของพลเอกชาติชาย ท่านไม่เคยฟ้องใครเลยครับใครวิจารณ์ท่านก็ปล่อยปล่อยปล่อยแต่ก็มีการโต้ทางการเมืองนะ ปัญหาการเมืองก็แก้ด้วยเรื่องการเมืองสิครับ การใช้กฎหมายมันนั้นแสดงเห็นว่าคุณมี เถยจิตเป็นผู้มีอำนาจเผด็จการ เถยจิตเป็นผู้ใช้อำนาจเผด็จการอยากจะใช้อำนาจจัดการทุกคนคิดว่ากฎหมายจะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะปิดปากคนเนี่ยไอ้ความคิดอย่างเงี้ยเผด็จการแท้ๆ แล้วมันจะยิ่งบานปลาย ก่อนจะจากกันวันนี้เราจะเข้าสู่เรื่อง การฟังความเห็นของท่านนะครับ วันนี้อาจจะยาวนิดนึงครับเพราะข่าวมันเยอะ วันนี้ เศรษฐกิจทิ้งไม่ได้นะครับ สตังขาดหมดแล้วครับไม่มีสตังจ่ายเงินเดือนแล้ว แต่ว่า นายประยุทธ์ยังเก็บเงียบไว้รัฐมนตรีการคลังก็เห็นปัญหากูฉันก็หนีแล้ว รูปธรรมวันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ที่เทศบาลเกาะสมุยไม่มีสตังค์แล้วครับ หมดงบแล้วครับจัดงบไปก็ไม่มีพอครับ เลยขอเงินสะสมมาจ่ายเงินเดือนนายกเทศมนตรีรองนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาและเจ้าหน้าที่ ขอ3 เดือนไปเอาเงินสะสมมาจ่ายแล้วครับ แล้วมันจะไม่เจ๊งเหรอครับประยุทธ์ ดังนั้น ลูกหลานทั้งหลายนะครับใช้กระบวนการ ต่อสู้อย่างมีจังหวะก้าวยุทธวิธี ไม่ต้องกลัวการรัฐประหาร ไม่ต้องกลัวการปราบเพราะถ้าเรามีความชอบธรรมประชาชนเข้าใจปัญหาอยู่กับเรา ฝ่ายปกครองฝ่ายอำนาจเผด็จการมีความเลวร้ายจากรูปธรรม1 2 3ที่เห็นกันทั่วไปหมดขณะนี้ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ย หัวใจของประชาชนจะอยู่กับ นักเรียนนักศึกษา ปิดล้อม สุดท้าย ประยุทธ์ ตายเองครับ ไม่ต้องไปสังหารอะไรเธอเลยปล่อยเธอแต่ใช้วิธีการปิดล้อม ถ้านายประยุทธ์ยังไม่ลาออก นายประยุทธ์ก็จะเอาเชื้อนี้ติดเชื้อไปถึงเยอรมันแน่นอน อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์ทุกครั้งที่ดูคลิปของสสสุนัยแล้วก็ฝากไว้ด้วยว่าถ้าจะดูของจริงเนี่ยให้มาดูที่สุนัยแฟนคลับกับ Sunai TV นะครับ จะทำให้ท่านได้รู้ข้อเท็จจริง ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรเพราะตอนนี้มีคนนำคลิปของเราเนี่ยไปเผยแพร่แล้วไปบิดเบือนทำให้เกิดเข้าใจสับสนไปหมดนะครับขออนุญาตตรงนี้ใครที่ทำอย่างนั้นผมเตือนไปแล้วไม่ฟังผมจะต้องขออนุญาตดำเนินการทาง กฎหมายเป็นขั้นๆไปนะครับ อย่าว่ากันนะนี่ก็พยายามที่สุดแล้วเตือนแล้วก็ไม่ฟังเนี่ย